ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Social Life Balance กระบวนการการเรียนรู้อิสระ 21 วัน เพื่อรู้จักลักษณะการใช้โซเชียลมีเดียของตัวเอง และการใช้โซเชียลมีเดียอย่างสร้างสรรค์และมีคุณค่า ภายใต้โครงการ Art of Living 101 ศิลปะการอยู่กับตัวเอง สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ตอนที่ 1ทำไรน่ะ
ทำงานอยู่เร่งมากเลย ช่วงนี้ใช้มือถือเยอะมาก ทำนู่นทำนี่ปวดหัวปวดนิ้วไปหมดเลย
แล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรนะ
เล่นเกมอ่ะ ช่วงนี้กำลังติดเลย
แล้วก่อนหน้านั้นล่ะ
ก็อ่านข่าวซุบซิบดารา อะไรก็ไม่รู้แหละ แต่เห็นเรื่องมันดังอยู่นะช่วงนี้ ไม่อยากใช้มือถือแล้วอ่ะ พอเลิกหยุดใช้ไปเลยสักเดือนหนึ่งดีกว่า
อ้าวแล้วงานเธอล่ะ
นั่นสิ ลืมคิดเรื่องงานไปเลยนะเนี่ย
เอางี้ อยากหาสมดุลในการใช้โซเชียลมีเดียไหมล่ะ ใช้แบบพอดีพอดี ไม่ต้องถึงขนาดกับเลิกใช้ไปเลย แต่ก็ไม่ทำให้ปวดหัวแบบนี้นะ
ต้องทำยังไงอ่ะ
ฉันไปเรียนหลักสูตรที่ชื่อว่า Social Life Balance มา เป็นหลักสูตรในโครงการ Art of Living 101 ที่ชวนทุกคนมาตระหนักสัมผัส และเรียนรู้แง่มุมต่างๆของตัวเอง ทั้งมิติโลกภายในและภายนอก เพื่อให้เกิดความเข้าใจและใช้ชีวิตได้อย่างสอดประสาน ระหว่างการดูแลตัวเอง และการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีสุข ซึ่งสนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ฉันจำได้ทุกบทเรียนทุกกิจกรรม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังให้หมดเลย หลักการของหลักสูตรนี้ก็คือ การใช้หลักมีสติรู้ตัวเข้ามาเป็นพื้นฐานในการใช้โซเชียลมีเดียพอเรามีความชัดเจนกับตัวเองในทุกกิจกรรมบนโลกออนไลน์แล้วเนี่ย เราก็จะตัดสินใจทำเรื่องต่างๆได้ดีขึ้น ปัญหาต่างๆก็จะค่อยๆเบาลง เช่น รู้ตัวว่าเราเล่นเยอะเกินไปแล้ว รู้ทันว่าเรากำลังหลงอยู่กับอะไรมากเกินไป รู้เท่าทันข้อมูลต่างๆบนอินเทอร์เน็ต และก็ไม่ตัดสินผู้อื่นที่อยู่บนสังคมออนไลน์ สิ่งต่างๆที่ได้จากการรู้จักตัวเองเหล่านี้แหละ ที่จะกลายเป็นจุดสมดุลของเราในการใช้โซเชียลมีเดีย
แล้วการมีสติมันจะช่วยเราได้ยังไงล่ะ
นี่เลย ทั้งหลักสูตรนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 6 โมดูล ที่จะพาเราไปเรียนรู้แนวคิดต่างๆ ทั้งทำกิจกรรมและฝึกทักษะที่เราจะสามารถนำไปปรับใช้ได้เอง ตามลักษณะการใช้โซเชียลมีเดียของเรา 6 โมดูลนี้ก็คือ เดี๋ยวฉันสอนเธอเอง แต่เธอต้องสัญญากับฉัน2ข้อนะ ข้อที่ 1 เธอจะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปปฏิบัติจริงอย่างต่อเนื่อง และเธอต้องหาน้ำผึ้งให้ฉันกินหลังจากที่ฉันสอนจบ โอเคไหม
ข้อหนึ่งเนี่ยไม่มีปัญหา ส่วนข้อสองเนี่ยต้องขอคิดดูก่อนนะ
ยังไม่ได้เลย
ได้อยู่แล้ว ล้อเล่นนา
โอเค ตกลงตามนี้ ก่อนอื่นเลย สิ่งที่เธอต้องเตรียมก็คือ 1. ดาวน์โหลดสมุด Social Life Balance เป็นสมุดที่เราจะใช้ในกิจกรรมต่างๆ ตลอดหลักสูตรเลยนะ 2. กระดาษกับปากกา ถ้าเธอไม่ได้พิมพ์สมุดออกมา สามารถใช้กระดาษอื่นๆเขียนแทนก็ได้นะ
เอาล่ะ ดาวน์โหลด พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ฮะเร็วเกินไปแล้ว ได้ได้ได้งั้นมาเริ่มกันเลยนะ โมดูลหนึ่งของเรามีชื่อว่า ค้นหาตัวตนและวิถีชีวิต ในปัจจุบันเนี่ย การรู้จักตัวเอง Self awareness เป็นทักษะที่สำคัญในการเรียนรู้ของศตวรรษที่ 21 มาก ๆ เนื่องจากการรู้จักตัวเอง หรือรู้เท่าทันว่าตัวเองรู้สึกยังไงต้องการอะไร จะช่วยให้เราเท่าทันอารมณ์และความคิดของตัวเอง ทันสิ่งที่เข้ามากระทบว่าภาพ เสียง ข้อความนั้นๆ ส่งผลยังไงต่อตัวเรา ซึ่งโดยทั่วไป รูปแบบการรู้จักตัวเองแบ่งเป็น 2 อย่างก็คือ ศึกษาผ่านตนเอง internal self awareness หรือรู้จักตนเองผ่านคนรอบตัว external self awareness และสามารถฝึกควบคู่กับการฝึกเจริญสติได้ด้วยนะ อย่างแรกเลย เธอลองบอกหน่อยว่า เธอรู้จักโซเชียลมีเดียอะไรบ้าง และมีอันไหนที่ใช้บ่อยที่สุด3อันดับ เสร็จแล้วจดลงไปในสมุดหน้า 7 เลยนะ
อ๋อ ก็มี Facebook Instagram Line Twitter YouTube WhatsApp แล้วก็ TikTok
โอเค พอก่อนพอก่อน คราวนี้เลือก3อันดับที่ใช้บ่อยที่สุด
อย่างแรกเลยก็คือ Facebook Line แล้วก็ YouTube
เขียนเลขอันดับลงไปในสมุดหน้า 7 ได้เลยนะ จากนั้นให้ย้อนกลับไปสังเกตตัวเองสักนิดว่า แต่ละแอปที่เลือกมาเนี่ย เราใช้มันทำอะไรบ้าง วันหนึ่งใช้เวลาอยู่กับแอปนั้นประมาณกี่ชั่วโมง และก็ในเวลาไหนเป็นส่วนใหญ่ ตอบคำถามพวกนี้ที่หน้า 2 ต่อได้เลยนะ ถ้าเราลองสังเกตเหตุผลที่เราใช้แอปต่างๆ ลึกลงไปอีก เราก็อาจจะเห็นว่ามีบางแอปที่เราชอบเข้าไปเพราะมันมีประโยชน์จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเชิงบันเทิง ความรู้หรืออื่นๆ แต่บางแอปเราก็อาจจะใช้เพราะเราจำเป็นต้องใช้ หรือใช้เพื่อตามให้ทันกระแสนิยม พอเรารู้สิ่งเหล่านี้ชัดเจนแล้ว เราก็จะเริ่มบอกตัวเองได้ว่า เราควรจะให้เวลาหรือให้ความสำคัญกับแอปไหนมากกว่า นี่จะทำให้เราใช้โซเชียลมีเดียจากความสนใจของเราอย่างแท้จริง
อืมจริงด้วยนะ แค่3แอปแรกอ่ะฉันก็เริ่มเห็นเหตุผลการใช้แล้วล่ะ ไหนจะยังมีแอปที่ฉันชอบมากๆ แต่ยังไม่อยู่3อันดับอีก
ใช่แล้วใช่แล้ว คราวนี้ให้เวลาตัวเองอีกหน่อยนะ เข้าไปทบทวนตัวเองจริง ๆ ว่าเราได้ประโยชน์อะไรจากการใช้โซเชียลมีเดียและได้รับผลเสียอะไรบ้าง ตามด้วยผลกระทบและสาเหตุของผลเสียเหล่านั้น ทั้งหมดนี้เนี่ยสามารถเขียนลงในสมุดหน้า 3 หน้า 4 ได้เลยนะ
ทำเสร็จแล้ว เป็นการทบทวนตัวเองที่ดีเลยนะ บางจุดก็เป็นจุดที่ไม่เคยได้เห็นมาก่อน บางเรื่องเป็นเรื่องที่อยู่แล้ว แต่ก็ไม่ค่อยได้สนใจอ่ะ จนพอมาได้เขียนนะ ได้เห็นอะไรที่ชัดเจนขึ้นมากเลยล่ะ
ใช่เลย นั่นคือหนึ่งในจุดประสงค์ของหลักสูตรนี้เลยนะ ความชัดเจนกับตัวเองนี่แหละ มันจะช่วยให้เราสร้างวิธีการใช้โซเชียลมีเดียที่เหมาะกับตัวเราเองมากที่สุดขึ้นมาได้ และกิจกรรมต่อไป เราก็จะได้ลงรายละเอียดในอีกมุมมองหนึ่งเพื่อเพิ่มความชัดเจนในตัวเองขึ้นอีก กิจกรรมนี้มีชื่อว่า Get to know yourself better ถ้าเปิดสมุดไปหน้า 5 หน้า 6 เธอจะเห็นตารางสี่แถว ให้เธอนึกถึงการใช้โซเชียลมีเดียของตัวเอง แล้วเขียนรายการสิ่งนั้นๆลงใน4หัวข้อของตารางสี่แถวนี้ แถวแรกก็คือสิ่งที่ชอบเสพก็คือเนื้อหาที่เราสนใจทั่วๆไปนั่นแหละอาจจะเป็นเรื่องกินเรื่องเที่ยวศิลปะตกแต่งบ้านแฟชั่นเสื้อผ้าหรืออะไรก็ได้สังเกตง่ายๆก็คือสิ่งที่เธอมักจะหยุดดูหรือกดคลิกไลค์ แถวที่2ก็คือสิ่งที่ชอบทำหรือถนัดก็คือเนื้อหาที่เธอเปิดดูและมีแนวโน้มว่าจะนำไปปฏิบัติจริงอาจจะเป็นเพราะความชอบหรือเป็นสิ่งที่เธอเก่งมีทักษะอยู่แล้วก็เลยชอบทำเช่นเทคนิคถ่ายภาพทำอาหารการลงทุน แถวที่3แรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองคือสิ่งที่เธอต้องการพัฒนาอาจจะเป็นสิ่งที่เธอทำไม่เป็นเลยหรือทำเป็นอยู่แล้วแต่อยากเก่งขึ้นอีก สุดท้ายแถวที่4สิ่งที่ไม่สนใจไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองคือเนื้อหาที่พวกเธอมักจะเลื่อนผ่านไม่สนใจถึงแม้จะเป็นกระแสนิยมอยู่แต่ก็แค่เข้าไปดูผ่านๆเท่านั้นแหละ พอเสร็จหน้า5หน้า6แล้วก็ไปต่อกันที่หน้า7หน้า8ได้เลยนะเป็นคำถามจากทั้ง4หัวข้อหัวข้อละ3คำถามที่จะช่วยสะท้อนตัวเราให้มากขึ้นคำถามก็ตามนี้เลย
เราว่านะพอทำเสร็จแล้วอะเราต้องอ่านทบทวนสิ่งที่เราเขียนนะอีกสักรอบนึงน่าจะทำได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนมากขึ้นและสะท้อนตัวเองได้ดีขึ้นเนาะ
ดีดีดีอ่านเลยสุดท้ายเราจะจบโมดูล1ด้วยกิจกรรมที่ชื่อว่า Planning for Sharing ลองเอารายการที่เธอเพิ่งทำเมื่อกี้เนี่ยมาดูว่ามีเนื้อหาหรือหัวข้ออะไรที่เธอสนใจจะศึกษาแบบลงลึกบ้างเช่นความสุขการทำอาหารเพาะชำต้นไม้วาดรูปหรืออื่นๆแล้วหลังจากนี้ถ้าจะหยิบมือถือขึ้นมาเล่นต้องเปลี่ยนจากการเล่นโซเชียลมีเดียไปเรื่อยๆให้เป็นการเข้าไปศึกษาเรื่องที่สนใจแบบจริงจังดูนะ อาจจะบันทึกวาดรูปหรือทำเป็น mind map เนื้อหานั้นๆดูก็ได้ เป็นอีกกิจกรรมที่ให้เธอได้จดจ่อกับสิ่งที่เธอสนใจบนโซเชียลมีเดียมากขึ้นและนั่นก็จะทำให้เธอใช้โซเชียลมีเดียได้เป็นประโยชน์ต่อตัวเองจริงๆ